ครับก็สวัสดี กันด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะจะมาบอกว่า คือผมเลิกเล่นตัว Mr. King อนุวัฒน์นะคือผมขายไปแล้ว คือผมมีตัวใหม่มาแล้วนะคือตัวนี้ อีกอย่างผมก็เติมเปลี่ยนชื่อไปแล้วเราก็ ชื่อใหม่ผมเติมเปลี่ยนไปคือ Mr. King Z นะ ก็อันนี้คือตัวไก่ผมคือ ผมตัวนั้นผมเลิกเล่นไปเพราะว่าเป็น V1 ผมไปซื้อตัว V3 มา ผมมาเล่น V3 อย่างผมก็ตอนนี้ก็ผมก็ เหมือนเดิมทุกอย่างยศ6นะก็ อยู่ในมาเฟียผมไม่ทิ้งไปไหน ผมจะอยู่แก๊งนี้ตลอด ผมไม่เคยหนีจากแก๊งนี้ โอเค วันนี้จะมาโชว์ หมัด แสงสีเสียงนี่เห็นไฟไหม ไฟมันจะสว่าง จะอะไรนิดนึงนะครับ นี่ดูจากอะไรตกค่ำกลางคืนมาก็จะสว่างอยู่ โอเคก็เป็นหวัดนะครับ ช่วงนี้ อากาศรับผมรับอากาศนะไฟมันก็จะสว่างแบบนี้ เนี่ย นะ <coughs> โอเค อีก mod ก็คือ mod map 3D นะครับ นี่มันจะใสแบบนี้ mod map 3D คือผมแจกไปในกลุ่มแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด ประมาณนี้นะครับ นี่ก็นี่ไฟแสงสีนี่อีกอย่าง mod ผมมันจะมีนี่มันจะเป็นไฟ จะทำรถแบบนี้นะครับ ถ้าใครลง mod ไฟกระพริบเราสามารถขึ้นรถแล้วเปิดไปเลย เปิดได้เลยคือกด F12 อันนี้ผมไม่ได้ลงก็ mod ไฟกระพริบมันแหลกเกมเรานะเพราะว่าผมคอมผมมันกากนะครับ <coughs> มันจะเป็นไฟสีเดี๋ยว ถ้าเรา ขึ้นรถไปแล้ว ไอ้เนี่ยไม่ไฟสีไฟ ถ้าใครลงหมดไฟกระพริบกด F12 มันจะ ไฟตารถมันจะออกนะแต่นี่ผมจะไปหาที่มันมืดแล้วให้มันเปิดอัตโนมัติของมันให้ดูนะครับว่า คือผมลงแล้วมันไฟมันสวยดูไฟตามเสาไฟฟ้าดิไฟมันสวยนะผมว่าดิเจเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สวยสวย อันนี้ไม่ได้เอามาอัดอะไรนะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็มาบอกว่า ผมย้าย ID เล่นนะคือตัวนั้นผมขายไปแล้ว ราคา100 บาท ตัวนั้น เดี๋ยวผมก็มี ผมมาเล่นตัวนี้ ซึ่งก็ตัวนี้ก็เป็น V3 ก็ผม เติมเป็นชื่อไปแล้วด้วย เดี๋ยวมีชื่อใหม่เดี๋ยวมีคลิปหน้านะมาให้ดู ก็ตัดมาครับก็ เมื่อกี้เรามาดิฟ12กันก็ดูไฟ สนามบินนะครับนี่ เดี๋ยวผมเอาไฟนี้ผมออกก่อน เฮ้ย นี่เห็นไหม ไฟมันจะสวยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อีกอย่างเดี๋ยวผมจะเดี๋ยว นี่ครับท่านผู้ชมเห็น ไฟหน้าไหมครับนี่มันจะเป็นสีแบบนี้นี่ เห็นไหมครับ นี่มันจะเป็นสีแบบนี้มันสวยนะผมว่าก็ นี่เนี่ยเราชนไปก็ไม่ก็จะแตกไปข้างหนึ่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวจะตัดไปตอน ไปชมน้ำทะเลกันนะครับ ไปตอนครับก็โอเคก็มาถึงแล้วเราจะไปทะเลกันนะครับ นี่มาทะเลกันมาดูน้ำมันก็จะสีเป็นสีฟ้าๆสวยๆแบบนี้นะครับถ้าเราลง แบบนี้นะน้ำมันก็จะใสแบบนี้แล้วก็ลงตัว ไอ้ไฟแสงสีของผมที่ผมบอก นี่มันก็จะสวยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็คลิปนี้ก็เฮ้ยมีใครอยู่ตรงนั้นนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับในแมปจอซ้ายมือมันมีคนอยู่ตรงนั้น ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ กับสวัสดีครับ